สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวต้อยเช่นเคยครับ มื้อนี้สีมาเป็นหมอเด้อครับ เป็นทุกอาชีพ เป็นได้หมดที่ถนัดที่สุดคือเป็นหนี้ครับ มื้อนี้สีมา สวมบทบาทเป็นคุณหมออ่าสัตวแพทย์ครับอ่าคุณหมอรักษาสัตว์มื้อนี้เฮาเฮาสิมาขยับอีกครับเฮาสิมา ฉีด ธาตุเหล็กให้กับหมูน้อยที่ออกใหม่นะครับ เนื่องจากว่าหมูมันออกได้แล้วอาทิตย์หนึ่งเนาะที่นี่ เป็นการป้องกันการโรคหิดจางของหมูนะครับ ก็เลยสิมาฉีดหมูครับ ฉีดหมู เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าขั้นตอนการฉีดธาตุเหล็กเป็นจังได เฮามาเบิ่งกันครับ
เริ่ม
ขั้นแรกเฮาก็ ต้องมีธาตุเหล็ก หรือ iron dextran injection นะครับนี่คือธาตุเหล็ก วันหมดอายุกับคศสองพันห้าร้อยไอ้สองพันยี่สิบเก้านะครับ หลังจากนั้นเราได้มาแล้วเราก็เปิดเปิดฝาตัวนี้ออก ซึ่งในหมูตัวหนึ่งนี่เราจะฉีดไปอยู่ประมาณหนึ่งซีซีนะครับ ถ้าตามหลักการเพิ่นแล้วเพิ่นว่าจะฉีดไม่เกินสองวันหลังจากนี่หมูน้อยออกมาใหม่จากท้องแม่นะครับ แต่ว่าเพื่อให้มันแข็งแรงว่าหมูออกมาใหม่นี่มันจะยังบ่แข็งแรงเนาะเป็นการลดการเสียชีวิตก็เลยทิ้งไว้ หนึ่งสัปดาห์นะครับ อัตราส่วนในการใส่ก็คือหนึ่งตัวเขาจะใส่หนึ่งซีซีครับ เขาก็เสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ ดึงขึ้นมาให้ได้หนึ่งซีซีคือเลขหนึ่งครับ ที่นี่ เขาก็เขาก็ ไล่ลมออกให้ได้แค่หนึ่งซีซีด้วยครับเด้อหนึ่งซีซี อ่าอันนี้ไม่ถึงนะครับดูดเข้าไปอีก หนึ่งซีซีนะครับ หนึ่งซีซี อ่าหนึ่งซีซีนะครับหนึ่งซีซีบานี้เขาก็ไล่ไล่อากาศออกนะครับ ไล่อากาศโอเคโอ้ อ้าวเอามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระดกนิดหน่อย อ้าวหนึ่งซีซีนะครับ จากนั้นเขาก็จะมาฉีดสุกร การฉีดหมูนี่มันจะมีอยู่อยู่สองแบบ อย่างแรกคือเขาฉีด บริเวณโคนขาหลังก็คือตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับ เวลาเขาจับมาปุ๊บเขาบีบไปจังสี่มันก็จะเป็นกล้ามเนื้อขึ้นมาแต่ว่าเขาบ่นิยมกันเพราะว่าถ้าเขาฉีดไปโดนกระดูก มันจะมีโอกาสจะเป็นฝีได้ นะครับแล้วก็เฮ็ดให้หมูบ่แข็งแรง ก็เลยเปลี่ยนวิธีการฉีดที่นิยมกันในฟาร์มนะครับที่ เคยเห็นมากก็คือเขาจะฉีดตรงเป็นกล้ามเนื้อข้อ ตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือจับหมู ขึ้นมาจังซี่นะครับ จับเบาๆนะครับนี่นี่กล้ามเนื้อข้อตรงนี้เขาบิดนิดนึง ถ้าเฮายามัน มันดิ้น คาบขาไว้ก็ได้ครับ ตรงนี้นี่มันจะเป็นกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อตรงนี้ เขาก็เอาเข็มขึ้นมา บ่ได้ทรมานสัตว์เด้อครับเด้อ ฉีดเข้าไป เบาๆนะครับซ่าๆ แล้วก็ขยี้ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของการฉีดให้มันนะครับเขาก็จับแยกไป อ่าเขาก็เฮ็ดไปทุกโตครับจนแล้ว อันนี้เป็นการเสริมป้องกันการขาด อ่าธาตุเหล็กการขาดโลหิตจางของหมูนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ที่ดีหลังจากที่หมูออกลูกแล้วบัดนี้หมูก็จะเจริญเติบโตแข็งแรงเท่ากับให้ยาถ่ายพยาธิตามระยะเวลานะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยเขาไปหาแม่มันคือเก่านะครับ อ่ะมื้อนี้ก็นำความรู้เนาะมาเป็นคุณหมอคุณหมออ่ารักษาสัตว์ให้ให้เบิ่งนะครับเพื่อจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ให้ท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับหรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะในอาชีพที่เราเฮ็ดนะครับเอามื้อนี้ก็ขอนำเสนอการฉีดธาตุเหล็กกับหมูออกใหม่เพียงเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็เพิ่มเติมได้ด้วยครับเด้อสวัสดีสำบายดีสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ